สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรหลักสิบล่างแบบคู่คี่ประจำงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ อ่ะ ชมคำเตือนจากทางช่องของอาจารย์นะคะ เรามาดูสูตรหลักสิบล่างนะคะ แต่เป็นหลักสิบล่างแบบคู่คี่นะคะตัวเลขนะคะ ทั้งหมดก็มีทั้งหมด สิบ ตัวใช่ไหมคะ เมื่อเราจับไขว้คู่กันมันจะได้ทั้งหมด หนึ่งร้อย ชุดนะคะสำหรับ สอง ตัวล่างนะคะ ตัวทั้งตรงทั้งกลับรวมกันทั้งหมดนะคะ หนึ่งร้อย ชุดนะคะ ใน หนึ่งร้อย ชุดนี้นะคะ จะมีตัวที่เป็นหลักสิบก็ สิบ ตัวนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาเลือกหลักสิบตัวจาก สิบ ตัวนะ ให้เหลือประมาณ สี่ห้า ตัวนะคะใครยังไม่ได้กดติดตามช่องนะคะ ก็กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ทุกครั้งนะคะที่ท่านผู้ชมกดติดตามให้ ถือว่าท่านผู้ชมให้กำลังใจอาจารย์อย่างยิ่งเลยนะคะ เพราะว่าอาจารย์ดูการรายงานนะคะ ของการทำงานของอาจารย์นะคะ จาก YouTube รายงานมาก็เป็นที่น่าพอใจนะคะ แล้วก็ภาคภูมิใจนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ เอ่อ ไว้ณที่นี้เลยนะคะและสิ่งสำคัญนะคะท่านผู้ชมอาจารย์ขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่สนับสนุนช่องของอาจารย์มานะคะ เอ่อ โดยการช่วยอาจารย์ในค่าใช้จ่ายเรื่องอินเทอร์เน็ตนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ปากกาดินสอสมุดนะคะ อุปกรณ์ต่างๆในการเรียนการสอนนะคะ อ่า เรามาว่าด้วยนะคะ หลักสิบล่างแบบคู่คี่ก่อนเลยนะคะ เริ่มร้อนแรงเข้าไปทุกทีแล้วนะคะส่วนสูตรเด่นล่างอ่ะก็ฝากไว้ให้แล้วนะคะ ทั้งหมดสามสูตรนะ ยังมีติดตามอีกหลายสูตรเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ แต่ละสูตรล้วนแล้วนะคะ ไปในแนวทางเดียวกันทั้งสิ้นเลยนะคะท่านผู้ชม อ่า ใครอยากทราบข้อมูลต่างๆ แล้วก็อยากชมแล้วก็ติดตามช่องอาจารย์นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามเวลาอาจารย์ลงคลิปนะ จะได้ทราบนะคะ อ่า ตอนนี้เรามาดูหลักสิบล่างนะคะ อ่า สิบล่างนะจะมี เอ่อ ทั้งหมดนะคะอาจารย์จะวางให้นะ เป็นหลักสิบล่างแบบคู่คี่นะ ทั้งหมดสามสูตรนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ แต่ละสูตรนะ ยังมีสิบล่างนะคะ แบบสามตัวอีกประมาณ สองสาม สูตรนะคะ เดี๋ยวอาจารย์เทียบให้นะคะ เราจะไม่เอาสิบล่างแบบสามตัวนะ มาเทียบกับหลักสิบล่างแบบห้าตัวนะคะ เพราะว่าโอกาสการหลุดเข้ามากกว่านะคะท่านผู้ชม แต่มันก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรียนไปเป็นหลักการนะคะ มีหลักการในการสอนนะคะ ทีนี้เราจะลองมาดู สูตรที่หนึ่งเลยเนาะ หลักสิบล่างแบบคู่คี่นะคะ ตัวสูตรนะคะ ทั้งหมดเลยอาจารย์สอนไปหมดแล้วนะคะ ใครยังไม่ได้เรียนก็ไปติดตามนะคะ ดูตามคลิปอื่นๆนะคะสำหรับ งวดนี้นะคะ แล้วก็คลิปนี้อาจารย์จะไม่สอนตัวสูตรนะคะ ที่มาที่ไปของตัวเลข แต่จะเอาตัวเลขมาให้เลยว่าง่ายๆนะคะ เพราะอาจารย์สอนไปหมดแล้วนะคะ ตั้งแต่งวดที่ออกฮะหนึ่งสี่นี่ค่ะ ก็จะเข้านะจะเป็นคี่บ้างคู่บ้างนะคะ อันนี้มันจะเป็นแบบคู่คี่เพราะเราเดินแบบอย่างละสองสองสองนี่นะคะ ตั้งแต่งวดที่หนึ่งสี่สี่สองแปดสามนี่ค่ะเจ็ดห้าห้าศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์หกสี่ศูนย์แปดนะคะ ไล่มาเลยนะคะ ยืดยาวมาถึง หนึ่งสี่ห้าแปดแล้วก็สี่เจ็ด เก้าสองนะคะ แปดศูนย์ห้าห้าเจ็ดสามเก้าเก้านะคะ เจ็ดหนึ่งแล้วก็หกห้าสูตรนี้นะคะ อาจารย์สอนแล้วนะ บอกหลายครั้งแล้วนะคะ เอ่อสำหรับคลิปนี้ก็จะไม่บอกตัวเลขนะคะขี้เกียจบวกให้นะคะ แต่อาจารย์ก็บวกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตามนี้เลยนะคะงวดที่แล้วนะคะหกห้าหกห้าอย่างนี้ค่ะ ตัวหลักสิบชุดมาตรฐานเรานะคะ ก็ได้ที่เลขหกนะคะ แต่งวดนี้จะเป็นเลขไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะทำไปตามขั้นตอนนะคะท่านผู้ชม ทีนี้ จากสิบตัวอย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะ ณเวลานี้นะคะสำหรับงวดที่เราจะใช้นี่ ได้เป็นเลขคี่นะคะ คือเลขสามนะสามห้าเจ็ดเก้าหนึ่งนี่เต็มพิกัดเลยนะคะ คือห้าตัวนะคะ คู่คี่นี้จะมีอย่างละห้าตัว เพราะฉะนั้นเราดึงมาก่อนเลยในสูตรที่หนึ่งนะคะ ได้ที่เลขคี่ทั้งหมดนะสิบเก้างวดนะคะ ไม่หลุดเลยนะคะ ไม่หลุดนะ อาจารย์ก็เลยให้ตัวดาวไปสามดาวนะคะ คัดลอกออกมาจากเล่มสิบนะคะท่านผู้ชมนี่ความหมายคือแบบนี้นะคะ ก็คือสามห้าเจ็ดเก้าหนึ่งเดี๋ยวเขียนให้นะคะสามห้าเจ็ดเก้าหนึ่ง ก่อนนะคะสาม ห้า แล้วก็เจ็ด เก้าหนึ่งนะคะเอาห้าตัวนี้เลยนะคะ สูตรสูตรที่หนึ่ง เป็นสูตรแรกเลยนะคะ ต่อมาสูตรที่สองก็จะเป็นสูตรคู่คี่นะคะ ที่อาจารย์วางให้เมื่องวดที่แล้วนะคะ สูตรนี้ระยะการเดินนะคะ เดี๋ยวน้อยน้อยกว่าสูตรสูตรที่หนึ่งนะคะ ตั้งอันนี้เจ็ดห้าไปสามงวดนะคะท่านผู้ชมน้อยกว่าไปสามงวดนะคะ เริ่มเข้ามาจริงๆตั้งแต่งวดที่ออกตามนี้เลยนะคะ อ่านี่คือ เจ็ดห้านะคะสูตรหนึ่งจะมากกว่าไปอีกหนึ่งสองสามสามงวดนะอ่าอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราก็ไม่ทราบว่าสูตรยาวจะหลุดหรือสูตรสั้นจะหลุดนะคะท่านผู้ชมลองดูนะนี่เจ็ดห้าห้าศูนย์หนึ่งห้านะคะเจ็ดศูนย์หกสี่แล้วก็ศูนย์แปดหนึ่งสี่ห้าแปดนี่ก็เดินดีนะคะ มาเลยเนาะยาวมา สี่เจ็ดเก้าสองแปดศูนย์ห้าห้าเจ็ดสามเก้าเก้านะคะ ต่อมานะคะ แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะคะ ต่อมางวดนี้หกห้านะคะท่านผู้ชมหกห้า สูตรที่สองนี้จะได้เป็นเลขคู่นะคะได้แปดศูนย์สองสี่หกนะคะแปดศูนย์สองสี่หกนะคะจากการบวกออกมา งวดที่แล้วมันจะได้เป็นเลขคู่กับเลขคู่ใช่ไหมอ่ะแบบห้าตัวนี้มันจะ ชนกันที่เลขคู่เราก็เลยมั่นใจที่จะเป็นที่เลขหกสำหรับงวดนี้นะคะสูตรที่สองนี้ได้เลขคู่นะสูตรแรกได้เป็นเลขคี่อ้าวเกิดเรื่องใหญ่นะคะท่านผู้ชม แปดนะคะ ศูนย์ สองสี่แล้วก็หกเนาะแบบห้าตัวนี่ค่ะมันก็มากสุดแล้วนะแบบห้าตัว เราก็จะไปหาหลักสิบล่างนะคะท่านผู้ชมแบบคู่คี่เหมือนกันนะคะสำหรับงวดที่แล้วอาจารย์วางให้ไปนะคะมีอีกหนึ่งสูตรนะคะที่มันเข้าของงวดที่แล้วอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ไม่ทราบว่า เอฟ ซี ยังจำได้หรือเปล่านะคะอาจารย์จะไม่เอามาผสมกับสูตรผสมนะคะที่ที่คู่คี่ผสมกันอยู่ในหนึ่งสูตรนะคะมีทั้งเลขคู่เลขคี่อันนี้ไม่เอานะคะเพราะคลิปนี้จะเป็นเฉพาะสิบล่างแบบคู่คี่เท่านั้นอาจารย์ก็จะเลือกแบบคู่คี่อันนี้ก็ระยะยาวเหมือนกันนะคะแล้วก็ดีอย่างนะคะเพิ่งจะถึงจะเป็นคู่ถึงจะเป็นคี่แต่เรามาอยู่แค่สี่ตัวนะคะอ่าเมื่อที่แล้วอาจารย์วางให้นะ อ่าวางให้นะคะสูตรนี้เลยแล้วก็สอนสูตรให้หมดเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ อ่าตอนนี้เรามาดูเลยตัวเลขสำหรับงวดนี้นะคะ มันเริ่มมาตั้งแต่งวดที่ออกแปดสามทั้งหมดนี่สิบเจ็ดงวดรวดเลยนะคะก็ถือว่าสี่ตัวนี้เดินระยะค่อนข้างยาวนะคะสิบเจ็ดงวดจะยี่สิบแล้วนะนี่ค่ะแปดสามเจ็ดห้าห้าศูนย์นี่ยังเข้าอยู่นะคะ หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์หกสี่ศูนย์สองหนึ่งสี่แล้วก็ห้าแปดนะคะอ่า เข้าเลยนะคะต่อมาจากห้าแปดเราก็จะมาดูที่สี่เจ็ดนะคะ ตรงนี้เลยเนาะสี่เจ็ดเก้าสองแปดศูนย์ห้าห้าเจ็ดสามเก้าสี่แล้วก็เจ็ดเอ่อเก้าเก้านะคะอาจารย์พูดผิดนะขอโทษนะ เจ็ดสามแล้วก็เก้าเก้านะคะแล้วก็เจ็ดหนึ่งหกห้านะคะหกห้ายังเข้าอยู่นะคะใน หลักสิบนะแล้วสูตรนี้งวดที่แล้วเอ่อสิบล่างแบบคู่คี่นั้นก็ชนกันที่ที่เลขคู่ไหมสูตรนี้ก็ได้เลขคู่ด้วยนะคะท่านผู้ชมมันก็เลยผ่านไปทางเลขคู่เลยทั้งหมดอ่าห้าตัวนั้นนะเอ่อศูนย์สองสี่หกแปดนั่นศูนย์สองสี่หกแปดแต่ตัวเนี้ยจะไม่มีเลขสี่อาจารย์จะเขียนไว้ตรงนี้นะที่เลขสี่นะมันจะไป มันจะไปชนกับเอ่อหลักสิบล่างนะคะท่านผู้ชมหลักสิบล่าง เอ่อ สูตรเขาเรียกอะไรคะ สูตรอะไร มีสิบสิบมีสิบล่างอยู่ทั้งหมดเออ สองสูตรนะแล้วก็มีสิบล่างแบบเขาเรียกอะไรคะดับอะสูตรดับสิบล่างเนี่ยที่อาจารย์สอนไปให้นะคะเดี๋ยวงวดนี้อาจารย์สอนอีกนะเป็นเลขอะไรไม่ทราบนะรู้สึกว่ามันจะดับอยู่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวอาจารย์สอนให้นะเราจะหาเราจะหายไปอีกหนึ่งตัวนะจากสิบตัวใช่ไหม เลขมีสิบตัวถ้าเราดับอยู่นะแล้วก็งวดนี้ถ้าดับต่อไปอีกก็เราจะจะได้เพิ่มมาเป็นตัวดับนะเราจะได้ลดต้นทุนไปอีกจริงๆไหมคะ คราวนี้งวดนี้นะ เป็นงวดที่สิบแปดนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนเนาะ อะไรเข้าตาอาจารย์อันนี้งวดสิบแปดใช่ไหมสิบแปดนะอันนี้ก็คือสิบเจ็ดงวดแล้ว สิบเจ็ดงวดนี่โอเคเลยนะยังเดินอยู่นะงวดนี้ก็คือได้เลขเก้าหนึ่งสามห้า เก้าหนึ่งสามห้าอันนี้อาจจะไม่มีเลขสี่ใช่ไหมอันนี้ก็จะไม่มีเลข เอ่อหนึ่งสามเจ็ดใช่ไหมเลขเจ็ดนะ นี่ค่ะ ค่ะเลขเจ็ดเนาะจะไม่มีอันนี้คือเลขสี่นะและนี่เลขเจ็ดนะ จะไม่ไม่มีในตัวหลักสิบนี้ใช่ไหมคะ ก็ไม่แน่เนาะถ้าเผื่อมันหลุดมาก็แล้วแต่เดี๋ยวเราลองเช็คหลายๆหลายๆที่หลายๆทางนะคะ เราก็ต้องฟันนะคะให้มัน ได้น้อยตัวที่สุดนะคะสำหรับการเสี่ยงโชคมันจะมีถูกแล้วก็มีไม่ถูกอยู่แล้วนะคะเราจะได้เวลาเราไม่ถูกนะคะเราจะได้ภาษาไทยเขาเรียกว่าเสียน้อยหน่อยนะคะเสียน้อยนะคะถ้าเราทุ่มเทไปมากถ้ามันไม่ถูกนะคะท่านผู้ชมเราก็จะเสียเยอะใช่ไหมแต่ถ้ามันถูกนะคะอ่ามันก็ดีไปนะ เพราะฉะนั้นมันมีสองสองขั้วนะคะก็มีขั้วบวกกับขั้วลบนะคะก็มีถูกกับไม่ถูกเนี่ยแหละนะคะ จะบางครั้งก็ ถูกนะคะแล้วก็เสมอตัวเหมือนเสมอทุนอย่างนี้นะคะ บางทีก็ถูกแล้วก็พลิกชีวิตไปเลยนะคะกลายกลายเป็นเศรษฐีนะคะนั่งเครื่องบินทัวร์ใต้ทัวร์เหนืออะไรสบายใจเฉิบไปเลยอะไรอย่างนั้นนะคะก็แล้วแต่คนเนาะดวงใครดวงมันนะคะ อ่ะ งวดนี้นะคะ ได้เลขคี่นะขึ้นที่เก้าหนึ่งสามห้านะอาจารย์จดไว้ก่อนนะเก้าหนึ่งสามห้า อ่ะได้สามสูตรแล้ว ยังมีอีกนะคะไม่ได้มีแค่นี้นะแต่แต่อาจารย์จะแยกแยะให้ออกนะคะว่าเราจะทำแบบไหนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเลขมันขาดหายไปนะคะเก้าหนึ่งสามห้านะ เก้าหนึ่ง สามแล้วก็ห้าเห็นไหมคะ เรามาดูแค่ตรงนี้นะคะเราเทียบ คู่มีหนึ่งสูตรใช่ไหมแต่คี่มีถึงสองสูตรนะคะ ถ้าเทียบหนึ่งในสองนี่นะคะอาจารย์จะ อ่าสรุปให้ไปเลยนะคะสำหรับงวดนี้นะ ตัวนี้เลยนะจะเป็นเด่นนะคะ เด่นหลักสิบนะ เด่น เด่นตัวเลขนะเด่นที่เด่นสิบล่างดีกว่าเนาะเขียนอย่างนี้นะเด่นสิบล่างเลยนะคะเน้นให้ไปเลยนะคะเด่นสิบล่างสำหรับงวดนี้ก็จะ เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะมีมีสี่ตัวนี้เลยนะคะเก้าหนึ่งสามห้าเพราะว่ามันไปชนกับฝั่งทางนี้ ตัวนี้มันมากกว่าใช่ไหมอาจารย์จะไม่ใช้ สูตรนี้เลยนะคะคิดว่ามันน่าจะเป็นเลขคี่นะคะใครชอบเลขคู่ก็แล้วแต่ท่านนะตัวใครตัวมันนะคะท่านผู้ชมชอบไม่เหมือนกันนะแต่อาจารย์ในฐานะเจ้าของช่องนะคะท่านผู้ชมมีหน้าที่ทำสูตรให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอาจารย์ก็จะทำไปตามแนวความคิดของอาจารย์นะคะพอว่าแบบนี้ปุ๊บนะคะสองใน มีสามสูตรสองสูตรเนี่ยมันได้เลขคี่มันก็ต้องชนะสูตรเดียวใช่ไหมงั้นก็เอาเลขนี้นะคะเลขเก้านี่มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เลขหนึ่งใช่ไหมนี่ แล้วก็เลขสามนี่แล้วก็เลขห้าเบื้องต้นนะคะขั้นต้นเลยนะคะจะเด่นที่ อาจารย์เอาตรงนี้เลยนะคะ เด่นที่เก้า หนึ่ง สาม แล้วก็ห้าอ่ายังไม่ตัดใดๆทั้งสิ้นนะคะ อาจารย์จะรอผลเลยนะคะ รอผลของวันที่ สิบหก พฤษภาคม เอาแบบสั้นๆง่ายๆเลยนะคะหกหก ใครชอบ ตามอาจารย์ก็ แคปหน้าจอไว้นะคะใครไม่ชอบก็ ก็ต้องหาเองนะคะท่านผู้ชม อ่าเราได้ คลิปนี้นะเป็นคลิปหลักสิบล่างนะคะแบบคู่คี่นะคะอาจารย์สรุปให้เป็นเลขคี่ว่าง่ายๆนะคะสรุปเป็นเลขคี่นะสี่ตัวนี้ก่อนเลยนะเริ่มต้น ในสี่ตัวนี้นะคะจะมีหนึ่งตัวนะคะที่เป็นหลักสิบล่างสำหรับงวดนี้อ่าอาจารย์บอกไว้ให้ตรงนี้ก่อนเลยนะคะ ก็จะรอผลตรงนี้เลยนะคะ เวลายังมีอีกเยอะนะไม่เป็นไรเนาะ ใครเป็น เอฟ ซี ของทางช่องอาจารย์ก็สงสารแล้วก็เห็นใจเข้าใจอาจารย์นะคะว่าเวลาอาจารย์ทำงานอาจารย์ทำเต็มที่นะคะเวลาอยากทำถ้าไม่ทำก็จะไม่ทำเลยนะคะ จะเป็นคนแบบนี้นะอาอาจารย์จะลดให้นะคะสำหรับ เอฟ ซี ของทางช่องนะคะ หลักสิบล่างแบบคู่คี่นะคะท่านผู้ชมนี่สรุปมาแล้วนะคะจะได้เก้าหนึ่งสามห้า เอ่อเฉพาะคู่คี่นะยังไม่เกี่ยวกับหลักสิบล่างชุดพิเศษแล้วก็ชุดมาตรฐานอ่างวดนี้ รับไปเลยนะคะตัวเดียวเพียวๆไปนะจะได้ตามที่อาจารย์ต้องการหรือเปล่านะคะก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยสำหรับคลิปนี้อาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ